กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สู้คนคือเก่าอีกนั่นล่ะค่ะเด้อ มื้อนี้คอยกะสิมาปาดบักทุเรียนกินทุเรียนอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมาให้ได้กินข้าวเช้าได้เนี่ย พอดีเมียนเฮียนเมียนซ่านแล้วพี่น้องจ้า มื้อวานกินไปหน่วยหนึง โอ้มื้อนี้สิได้กินแซ่บอยู่พี่น้องจ้า สร้างเฮ็ดงานเคิงมือสร้างเฮ็ดงานเคิงมืออาจจะบ่มีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องมีแน่แต่เสียงอันเสียงห้องโบกเวกโวยวายอยู่ในคุกกันแหละพี่น้อง ข่อยสิมาปาดให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินอีกจักก่อน กินอีกจักหน่วยสองหน่วยก่อนเป็นหยัง นะคะพี่น้องคนมันมักเนาะ มักกับชอบนี่มันต่างกันเด้พี่น้อง มักกินทุเรียน ชอบกินทุเรียนชอบกินทุเรียนก็คือกินได้นะคะ กินได้ กินมื้อนึงแล้วก็แล้วจังซี่นะแต่คันว่ามักนี่คันแต่คันว่ามักนี่กินได้ตลอดคือมาดามนี่ล่ะค่ะ มาดามสิมาปาดเบิ่ง ไหนลองดูซิหน่วยนี่สิเป็นจังได บูโบอีกแล้วพี่น้อง หน่วยนี่สิสุกเนี่ย พูดเด้ปานซ้ำนาน <laughs> อ่ะกินหน่วยนี่แหละพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง ว่า คือว่าสิปาดโซ่พี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ สิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยถุงมือกับบ่ใส่เด้ข่อย คักหลาย มื้อนี้ส่งปาดยากพี่น้องจ้า โอ้ยถึกเนี่ยซะเนาะ โอ้ยได้ยินเสียงแล้วพี่น้องได้ยินเสียงแล้ว อ้า โอ้ยพี่น้อง หน่วยนี่สิเป็นจังไดเนาะหน่วยนี้เนาะส่งปอกยากแต่เนาะหน่วยนี้ เสียสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมากอะ แพงแล้วยังได้กินยากอีกอยู่ ซิมก่อนซิมก่อน อืม หน่วยนี่กรอบ เด็ดข้วนสิ นั่งพับเพียบเรียบร้อยใส่มันก่อนนะ อย่าให้ได้กราบกินเด้อทุเรียนเอ้ย ปาดออกง่ายๆ อืม แหกแหกพี่น้องแหก โอ้ย นานพี่น้อง บ่เกินความสามารถก็ละค่ะ อืม <laughs> ดังโบเลยพี่น้อง อืม ต้องบอกว่าอืม เนื้อมันสิเละ อืม นี่แหละพี่น้องอ่ะแนวมัก อยากไปเด้ก็จะหามากิน มักมันสิมักมาดามสิมักเนื้อกรอบๆแต่มันส่งสิบ่กรอบแล้วพี่น้อง เพราะว่ามือมาดาม ถือมันเละหมดแล้ว โอ้ยเนาะ คำแพงคำแพง อย่าให้แม่ได้กราบกินนะลูกเด้อ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนข่อยกินเด้อเดี๋ยวข่อยคมคืน พามันจักบาทก่อนเนาะ หน่วยที่สองที่เป็นแบบใด <laughs> ปาดตามรอยนะคะเขามีรอยอยู่แล้วนะ กรีดตามรอยเลยค่ะ มาดามนุช ยู เค นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ subscribe นะคะ อ่า ลูกนี้แกะง่าย เพราะว่า ลูกนี้จะดูเละๆหน่อย จะดูนิ่มๆหน่อย นวลกับมันหัวแต่แล้วปาดเสียสิได้กินได้พี่น้องบัดที่นี้มากินน้ำกันพี่น้องจ้ามีหน่วยหนึ่งที่มันแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็หน่วยหนึ่งแบบสินิ่มๆแน่บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องข่อยกินได้หมดค่ะ ข่อยมัก แนวข่อยมักนะคะแต่ว่าอย่าขออย่างเดียวอย่าเป็นปลาร้าแห้งนะถ้าเป็นปลาร้าแบบอืมหรือว่าอ่อนจนเกินไปนะคะ นี่นะคะพี่น้องมามามา อืม อืม โอ้ยพี่น้อง เอา มาค่ะมา ข้าวบ่กิน ข้าวมะนาวบ่กินมื้อนี้อืม ปลาสองหน่วยพี่น้อง คุ้มจนว่า หน่วยที่ว่ามันกรอบนอกนุ่มในนี่มันสิปาดยากแน่จักหน่อย แต่คันใดหน่วยมันนิ่มๆแบบว่า มันเริ่มมันสุกแห้งแล้วจังซี้มันสิปาดง่ายมันกรอบๆพี่น้อง อืม อืม ฟินมาก
Goodbye.
You want some darling? ผัวข่อยก็บ่กิน ลูกข่อยก็กินตอนสองตอน หน่วยสองหน่วยสอง <laughs> ฟินเอาบ่ อืม ย่านจะอ้วนไรลูก มันกินแนวแซ่บนะอีแม่เนี่ย
Jasmine. Stop. You're getting my sleeves wet.
อื ม
Stop.
พอก็ถูกกับจังยากหยังกัน เนี่ยจะสิยากเกิน ก็สิแซ่บก็แซ่บทุเรียน <laughs> อืม มาเลยพี่น้องมาเลย มักคักค่ะพี่น้อง อืมอืม ถ้าแม่นกินฮอดในมันได้ก็สิกิน <laughs> อืมพี่น้อง อันนี้เอาจนว่าปาดเอาจนว่าพี่น้องจ๋า ปาดตามร่องมันน่ะ คือมาดามว่าล่ะ อืม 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 มาก่อนพี่น้องมา อืม มื้อนี้เงียบ สร้างบ่อยู่ สร้างมาครึ่งมื้อ สร้างเฮ็ดครึ่งมื้อ วันศุกร์เพิ่นไปหาสั่งของอยู่ บัดนี้ยังแต่สร้างประจำบ้าน กำลังอั่นทำความสะอาดกระจก เทิงหายกันกับลูก อืม พี่น้องจ๋า สมมาดามอยากสมมาดามมัก กินบ่ได้เกรงใจนกหรอกฮ้องก็ฮ้องไป อืม พี่น้องบ่ต้องถามเด้อ เห็นกางเกงมาดามโปรดจะถาม ว่าเพราะอะไร ถึงใส่ทรงโตเก่า เพราะบ่อยากเรา ทรงโตเก่า มันใส่ดีดี <laughs> เคยไปพี่น้องจ้าไปส่งตัวเก่าแล้วบ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่แต่เฮียน บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายพี่น้อง คันเฮ็ดสวนมาดามก็สิมี อ่าส่งเฮ็ดสวนเนี่ยมันบ่ได้ค่อยไปไสใส่มันโลดอยู่เฮียนเจ้าของตัว อืม
No, leave it alone.
ฮันนี่ ฮันนี่ เริ่ม
Yes.
ข่อยถ่ายวิดีโออยู่เด้นี่
What?
ข่อยถ่ายวิดีโออยู่ เจ้า ขึ้นมา
I need to do something with your daughter.
<laughs>
I not leave the house pipe.
ให้ลูกก็บ่เป็นผัวข่อย เอิ้นแต่ชื่อลูกอยู่นั่นล่ะ
Leave it!
อืมอืม อันนี้เละ นิ่ม
Leave it to me.
อืม เกือบเป็นปลาแดก แต่บ่ทันได้เป็นปลาร้า <laughs> อืม กินโลดพี่น้อง กินให้มันหาย หายอยากคันหายอยากคันเศร้าอยากแล้วมาดามก็บ่กินอีกแล้ว นะคะ
You first, you first.
คันได้กินแล้วก็แล้ว แล้วที่นี่ก็พูดล่ะ อีกโดนค่ะที่จะกิน อืม มันช่างอร่อยเสียนี่ก็เลย
You right now? Did you right now? Why you right now?
เพราะว่ามันสร้างเหม็นพอตายหรอกเมื่อวาน มื้อนี้ก็สิเหม็นเติบอยู่ แต่กี้ ผัวมาดามเคยกินใช่พี่น้อง เมืองไทยแต่เรามากินจังซี่ล่ะค่ะเรามากินกรอบๆจังซี่ล่ะ แต่ประเทศนี้ที่จังใดบุ๊ มีเที่ยนึงไปโรงแรม อืม พากันไปพักอยู่กรุงเทพเนาะเข้าโรงแรม มื้อนั้นพากันไปกินแล้วบัดนี้เขามาเขาบอกว่าห้ามเอาทุเรียน ห้ามเอาทุเรียนขึ้นบนโรงแรมนะครับว่าซั่นว่า เอ้า บ่ได้เอามาข่อยกินมา <laughs> มันอยู่ในท้องในไส้ ของ ของหมู่ข่อยตั้งแต่พูดแล้วเราเลยบ่กิน <laughs> อืมพากันไปกินทางนอกแหมพี่น้องก่อนเข้าโรงแรมแหม เอาผัดว่าอั่นหมู่ข่อย สิซื้อทุเรียนขึ้นไป อืม แต่ว่า เรากินอยู่เด้อ อัน ทุเรียนอบกรอบอะอบแห้งอะ แล้วว่ามันแซ่บดีอะนะ อืม จักข่อยสิกินอันใดพี่น้องกินอันกรอบๆนี่แหละเนาะ อืมแซ่บพี่น้องค่ะ สมอยากสมอยาก อืม ดูดนิ้วน้ำ จับหลายอืม โอ้ย หาลังไม่ขอยคั้นหลายจน เสียเสียวออกอันนี้ได้ขอยมันเละไปแล้ว อืม เขาบ้านได้กินได้นี่พี่น้อง เขาบ้านได้กินกินทุเรียนก่อนเลยค่ะ นอนเลยค่ะพี่น้องนอนเลยค่ะ อืม ดืดดืด การเก็บทุเรียนกับบ่ได้ยากสำหรับมาดามเลยค่ะ ใส่ลังถิ่มไว้ข้างนอกนี่แหละ รับรองบ่มีเสีย บ่มีผู้กินนำ อืม แต่ว่าอาจจะมีผู้มาถามอยู่ว่า กินนี่หยัง <laughs> อืมพี่น้องจ้า หาหน่วยนี่กินอยู่สามมื้อก็หมดจุดต้น <laughs> มักแห้งปะเนี่ย อืม อืม แซ่บพี่น้องครับอันนี้นิ่ม อันนี้ไม่นิ่ม มันก็มีปนๆกันมาเนาะพี่น้องเนาะ มีหน่วยนิ่มหน่วยบ่นิ่ม นิ่มก็กิน อืม อืม มาส่องเบิ่งเด้อเปียกทุเรียนดึกเด้เนี่ย อืม พ่อใหญ่อันนี้แหมสร้างเป็น ของใส่ได้กินทุเรียนย่างบัดนี้จังไดจังส่องเข้ามาพี่น้อง <laughs> บ่ดึกนวลมันเสียดายดึกเปียกมันใส่แล้ว <laughs> ของใจได้กิน ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ กินห้ามไม่ได้จริงๆ อืม ในนี่เขาก็สิเศร้าแล้วพี่น้องกินหลายๆมันจะออกฮ้อน เอาไปกินอีก วันเขาก็กินมื้อหน่วยหนึ่งพุ่นเด้อ หน่วยปาดวัน มื้อนี้ก็สิหมดอยู่หน่วยหนึ่งคือกัน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบใน อืม ฟิน เศร้าได้บ่น้อบัดนี้ อืมพี่น้อง เศร้าบ่ได้เศร้าบ่ได้กินนี่ก่อน อืมอันนี้กรอบอันนี้อ่อน อืม ดูดนิ้วเลย อืม โอ้ยว่าสิเศร้าพี่น้องเศร้าบ่ได้อีกคำแค่คำก่อนเนาะแต่คำนะคำ อือหือ พอแล้ว มันสิฮ้อนใน มันสิอยู่ยาก ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะเด้อ ช่องของมาดามก็สิเป็นช่องคลิปร่วมๆนะสิมีกินกินแน่เที่ยวแน่เลาะแน่ผ้าส้มดอกไม้ดอกไหลแน่ผ้าส้มนั่นส้มนี่แน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นแบบร่วมๆไปนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายแซ่บ
มาดามนุช ยู เค นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ subscribe นะคะ